นี่จ้าตำป่ารสเด็ดรสแซ่บมาแล้วก็แกะเลยจ้า เมนูส้มตำไม่มีใครไม่รู้จัก อาหารของไทย เมนูนี้กินได้ทุกภาค ชอบกินเมนูส้มตำนะคะ ยั่วๆเลยจ้า น่าทานจังเลยเนาะ โซโล่กันเลยค่ะ วันนี้ก็จะกินส้มตำเป็นตำป่ารสเด็ดรสแซ่บนะคะ กับลูกสาวคนเล็กนะคะ นี่เลยจ้ายั่วๆเลยจ้า มาลูกมาหยับเข้ามา โซโล่เลยลูก จ้าจัดเลยจ้า โซโล่ด้วยกันนี่แหละ นี่เป็น หอยเชอรี่นะคะกรอบๆลวกแล้วนะ เข้มข้นดี ใส่ครบเซตเลยเนาะ หน่อไม้ อันนี้ เท้านางนะคะเท้านาง กรอบๆ ฉ่ำๆเข้มข้น เข้มข้นโอ้ย เอาจานมาลองนะคะกลัวหกนะกินสองคนถ้ากินคนเดียวไม่เป็นไรนะคะเอาถาดรองที่ค้างได้ค่ะ ไม่เน้นผักนะคะ ค่ะพอหันมาอีกทีนึงนะคะ เริ่มจะเป็นอืดๆแล้วนะคะใครกินทันคนนั้นได้เปรียบนะคะ กินเร็วกินไวนะคะ กินด้วยกันนี่แหละค่ะแซ่บคักนะคะ กินคนเดียวก็อย่างว่านั่นแหละเนาะ ไม่มีเพื่อนกินมันก็อร่อยแต่ก็อร่อยคนละอย่างนะ เวลาผ่านไปก็ไม่ได้โกหกแต่อย่างใดนะคะ มันก็จะใช้มือนะ แต่พอดีแม่ค้าบอกว่าเปลี่ยนน้ำปลาร้า ดูสูตรใหม่นะคะ สูตรใส่ลงไปอย่างข้นเลยนะคะเพื่อนๆน้ำปลาร้าก็จะม้วนใส่แล้วทีเนี้ย นี่เลยจ้าแซ่บๆ นะ ฉันยกมากินคนเดียวแล้วฉันยำมาทันลูกนะคะพี่น้อง กินต่อไม่รอแล้วนะ สงสัยต้องไปสั่งซ้ำอีกแล้วค่ะแซ่บหลายนะคะ เนี่ย เป็นคักๆถาดใหญ่อยู่นะคะเนี่ย โอ้ยเริ่มเผ็ดแล้ว ขนาดเผ็ดปานกลางนะเนี่ยสั่งแค่นี้เองนะคะพี่น้อง ไปเลย ข้าวหลังสั่งสองเม็ดเราสั่งปานกลางเราใส่เป็นเผ็ดรู้ไหมลูก จานออกอะไร โอ้โหแซ่บนัวซีดซัดหูน้ำตาไหลเลยนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการ subscribe กดไลค์กดใจด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปจ้า